พี่น้องทุกท่าน ญี่ปุ่นทำอะไรก็สมกับญี่ปุ่นจริงๆเลย พี่น้องเห็นไหมครับว่านี่คือดอกกุหลาบนานาชนิดนะครับ พี่น้องดูมือ Toy Kuwan นะครับนี่ มันใหญ่มากเลยนะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ15 เซนนะ พี่น้องดูอันนี้ของจริงนะไม่ใช่เป็นกุหลาบอันเทียมนะ บางอันเส้นผ่าศูนย์กลางถึง20 เซน โอ้อีกแล้วครับท่านเกิดมาไม่เคยเห็นดอกกุหลาบอะไรมันใหญ่ขนาดนี้เลยอะสมกับญี่ปุ่นทำอะไรเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำจริงเลยพี่น้องดูนะครับดูหน่อย ดู โอ้โห มันช่างอลังการพี่น้องดูนะครับนี่ของจริงนะครับนี่ดอกกุหลาบนี่ โอ้โหดู นี่ทั้งหมดเป็นของจริงหมดเลยทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นดอกไม้ปลอมพอผมจับดูแล้วว่าเอ้ย นี่มันของจริงนี่นาโอ้โหดูพี่น้องครับนี่ ดูครับพี่น้องดูนี่ สวนซุ้มนี้เรียกว่าเป็นซุ้มของกุหลาบโดยเฉพาะเลยพี่น้องดู ความยิ่งใหญ่ของมัน ดูครับพี่น้องดูนี่กุหลาบชมพูใหญ่ไหมโอ้โหพี่น้องเอ้ย ชมพูใหญ่ไหมนี่ของจริงนะ โอ้โห ผมมาญี่ปุ่นเที่ยวนี้นี่มันมีหลายอย่างที่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้หรือไฟอลังการอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับพี่น้องดูนะครับ พี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับดูนะครับนี่ เนี่ยดู ดู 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 โอ้โห ดูพี่น้องครับนั่นโอเคคลิปนี้ไม่ต้องยาวแต่ให้รู้ว่า มันใหญ่มากเลยกุหลาบเนี่ยดอกกุหลาบมันใหญ่พี่น้องดูนะเอาใกล้ๆนี่ดอกสีขาวนี่ดูพี่น้องดู นี่ของจริงนะครับนี่ป้าทิโทดูนู่น นู่นพี่น้องดู เส้นผ่าศูนย์กลาง15 เซนกุหลาบที่เราซื้อกันอย่างใหญ่ก็เหมือนอย่างงานวัน วาเลนไทน์เนาะอย่างใหญ่ก็ เท่ากับกำปั้นเนี่ยใหญ่นะอันนี้มัน โอ้กำปั้นเราอย่างเก่งก็เส้นผ่าศูนย์กลาง10 เซนอันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางมันใหญ่กว่า2 เท่าตัวนะพี่น้องดู โอ้โหก็เลยว่า แหม ถ้าใครชอบดอกไม้นะแล้วผมเชื่อว่าใครก็ชอบหมดครับเนี่ย ดูความยิ่งใหญ่อลังการ อะไรก็แล้วแต่เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำสมกับญี่ปุ่นประเทศที่พัฒนาแล้วจริงๆเลยดูครับพี่น้องโอเค <laughs> ว่าจะจบแต่เห็นความสวยงามไม่อยากจะจบสักทีเลยพี่น้องดูครับนี่ เห็นความสวยงามแล้วไม่อยากจะจบคลิปนี้เลยเพราะว่า โอ้พี่น้องเอ้ยเนี่ย จะมีสักกี่ครั้งที่มีโอกาสได้เห็นกุหลาบดอกใหญ่และเยอะขนาดนี้รวมทั้งไม้แขวนนานาชนิดด้วยพี่น้องดู ไม้แขวน Toy Kuwan หมุนรอบตัว360 องศาพี่น้องเห็นเลยนะครับค่อยๆหมุนถ้าหมุนเร็วเกินไปเดี๋ยวพี่น้องจะเวียนหัวแต่ก็จะบอกว่าโอ้นี่อ้าวดูนะครับเริ่มต้นจากคุณครอบครัว Toy Kuwan นะครับกำลังถ่ายรูปอยู่ เพราะว่าผมถ่ายข้างนอกจริงๆข้างนอกเพิ่งถ่ายได้ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าถ้าถ่าย ให้หมดเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะรำคาญเอาแค่นี้ก็กลัวพี่น้องจะรำคาญแล้วโอเค ก็อันนี้เฉพาะคลิปดอกกุหลาบโดยเฉพาะเลยนะครับพี่น้องครับ อ้าวรายงานจากสวนกุหลาบ ประเทศญี่ปุ่นครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ โห โห